สัพเพสังขารา อนิจจาติสัพเพ สังขาราดุขาติ สัพเพธัมมาอนันตาติ บัดนี้ จักแสดงธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ดูก่อนใช้ ไหนบ้าง เราใช้เท่าไหร่ เรามีรถมา
เพื่อเป็น
ที่มันไม่เยอะนะ ที่จะเอาให้
อนุสติ
ของ
เครื่องระลึก
เขาติดแล้ว
แก่
ไม่ผูกตรงนั้นเมื่อไหร่ครับ
พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ผูกพัทธสีมาเมื่อไหร่
วันที่ 14แต่
ที่ได้มา
เนี่ย
งานเริ่มวันที่
พร้อมกันอยู่ณสถานที่นี้
งานเริ่มวันที่
ครับ
อืม
วันที่6 ที่7 ก็ต้องไปกลางแล้ว
เพื่อจะทำ
ครับครับ
ก็ผูกมาก
ฌาปนกิจ
มันคืออะไร
ศพ หรือพระราชทานเพลิงศพ
4 คูณ 8
ของท่านพระครูโฆสิตธรรมคุณ ซึ่งได้แก่ มรณภาพไป
หลวงพ่อว่าถ่ายทอดสดนี่
เพื่อให้
มัน
เกิด
พูดจากบ้านได้
พิจารณาใคร่ครวญ
เอ้า นึกว่าจริงแล้ว
ธรรมสังเวช ใน การ
มันเลยฟอกไตมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้ว
ฌาปนกิจ หรือพระราชทานเพลิงศพ
เอาเพิ่นมาปล่อยอีกแล้วเหรอ
ในครั้งนี้ของท่านพระครู
เมื่อวันหอบๆดูหอบ
โฆสิตธรรมคุณ เป็นลำดับไปพอสมควรแก่เวลา ด้วยว่า พวกเราท่านทั้งหลายพุทธศาสนิกชน ได้มาพร้อมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้คือวัด บ้านช้าง
บ้านช้าง
ทุกๆคนก็มีจุดประสงค์ ที่จะมา ร่วมพิธี งานพระราชทานเพลิงศพ อันนี้คือ สัจธรรม ของชีวิต มนุษย์ทุกๆคน เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจุดหมายปลายทาง ก็คือการ จากไป ตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าได้
ว่า
สอนเอาไว้หรือชี้แจงเอาไว้ ให้พวกเราได้เข้าใจ ชีวิต เป็นอย่างนี้ เรียกว่าชีวิต ไม่แน่นอน แต่ความตายแน่นอน เพราะฉะนั้นทุกคน เดินทางสายเดียวกัน พระพุทธเจ้าใช้คำว่าทางสายนี้เป็นทางอันแสนกันดาร พระองค์จึง สอนให้เรา ไม่ประมาทในชีวิต ถ้าประมาทในชีวิต อาจจะตก เหวตกหลุมตกล่อง ไป ก็จะไม่ได้อะไรกับชีวิตนั้นเลย พวกเราชาวพุทธ ได้ยึดถือ หลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตของพวกเรา จึง หลีกเลี่ยง หนทาง ที่มันจะเป็นอันตราย ยึดหลักคำสอน ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ ทานศีลภาวนา เป็นทางที่ปลอดภัย ดังนั้น เมื่อชีวิตเป็นอย่างนี้ จึงเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้น ที่วัด บ้านช้างแห่งนี้ แต่ถ้าจะว่าไปแล้วทุกๆคนก็เป็นเช่นเดียวกันทั้งหมด เวลามาในงานฌาปนกิจศพท่านก็ให้พิจารณา ความเป็นจริง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ แล้วเราก็จะได้สาระ อะไรดีๆจาก มาในงาน ฌาปนกิจศพ ท่านก็บอกว่างานนี้ ไม่ใช่งานที่จะมารื่นเริงบันเทิงจิต เป็นงานที่จะมาน้อม รำลึกถึงความเป็นจริงของสัจธรรมของชีวิตนั่นเอง ยังไงก็ตามท่านพระครูโฆสิตธรรมคุณ หรือท่านไชยวุฒิ ได้ มรณภาพไป ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เป็นเรื่องธรรมดา พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้แล้วบอกไว้แล้ว ตามที่จริงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้ แต่งตั้งสิ่งที่มันเป็นอยู่ในโลกนี้ใหม่ สิ่งที่มันเป็นอยู่ในโลกนี้มันเป็นอย่างนี้โดยธรรมดาของมัน
ขนมยุ่งอยู่
เพียงแต่พระองค์ได้ ยังรู้ เห็น ทั้งโลกมนุษย์ ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ทั้งโลกเบื้องหน้าคือปรโลก ที่เราไม่สามารถอย่างรู้ได้ด้วย ว่า มันเป็นอย่างนี้ ถ้าพูดตามภาษาสมัยใหม่เราอาจจะว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ แต่พระพุทธเจ้าใช้คำว่า มันเป็นไปโดยธรรมดาของมัน มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่โลกเกิด ขึ้นมาในบนโลกตั้งแต่มนุษย์ เกิดขึ้นมาบนโลกมันเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครจะเปลี่ยนแปลงมันได้ มันเป็นอย่างนี้ของมัน แต่ มนุษย์เราก็ หมอเหมือนกัน อยากจะฝืนธรรมชาติ อยากจะหายาดีๆกินแล้วไม่ตาย กินแล้วไม่แก่ กินแล้วไม่เจ็บ ก็ไม่มีใครสามารถที่จะทำมันได้เปลี่ยนแปลงมันได้ นี่คือความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่ในโลกนี้ การที่เรา นับถือพระพุทธศาสนาก็เพื่อจะให้เข้าถึงหลักความเป็นจริงนั่นเองที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ แต่นั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับ การประพฤติปฏิบัติของแต่ละคนจะได้เข้าถึงมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ก็เป็นเรื่องของแต่ละคน วันนี้ เรา ได้มาร่วมพิธีนี้ ถ้าเราได้พิจารณาให้ดีๆเราก็จะได้สาระ อะไรที่เกิดขึ้นในจิตเกิดธรรมสังเวช และก็จะทำให้รำลึกชีวิตเป็นอย่างนี้และก็จะไม่ประมาทในชีวิตนั่นเอง ก็จะขอยกอธิบายยกสุภาษิตไว้ณเบื้องต้นนั้นมาอธิบายขยายความ ว่า สัพเบ สังขาราอนิจจาติ สัพเบ สังขาราดุขาติ สัพเบธัมมาอนัตตาติ มีใจความว่า สัพเบสังขาราอนิจจาติ คือ สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยง สัพเบ สังขาราดุขาติ สังขารทั้งหลาย เป็นทุกข์ ไม่เที่ยงยังไงเป็นทุกข์ยังไง สังขารหมายความว่าอะไร สังขาร มีอยู่สองอย่าง สังขารอันหนึ่งปรุงแต่ง
ของอัน
สิ่งที่มีตัวตน
ของอันโยมน้องติดต่อ
อย่างเช่น
ไทยเป๊ป
สรรพสิ่งในโลกนี้สังขารปรุงแต่งขึ้นทั้งหมด
มัน
ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต
คนที่มัน จักสิไปกางไสแหน่
สิ่งที่มีชีวิตก็ได้แก่มนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน
เขาจะไปสวดอยู่หมู่บ้าน
นี่คือ
เขาไปสวดห้อง
สรรพสิ่งนี้ สังขารปรุงแต่งขึ้น ต้นไม้ภูเขาแผ่นดิน อะไรก็ตามที่เป็นวัตถุบนโลกใบนี้ก็ชื่อว่าสังขารปรุงแต่งขึ้นทั้งนั้น อันนี้เป็นสังขารปรุงแต่งวัตถุ สังขารอีกอันหนึ่งปรุงแต่งจิต เป็นเรื่องนามธรรม จิตบางครั้งของเราก็ ปรุงแต่งสิ่งที่ดีก็เบิกบานผ่องใส สังขารบางครั้งก็มันก็ปรุงแต่งจิตในสิ่งไม่ดี ก็ทำให้จิตเศร้าหมอง ถ้าปรุงแต่งจิตในทางที่ดีท่านก็เรียกว่าเป็นกุศล ถ้าปรุงแต่งจิตให้เศร้าหมองโศกเศร้าเสียใจก็เรียกว่ามันเป็นอกุศล นี่มันมีลักษณะสองอย่าง สังขาร ในที่นี้ก็จะขอยกอธิบาย ขยายความแต่สังขารปรุงแต่งวัตถุภายนอก ทีนี้สังขารปรุงแต่งขึ้นนี้มันจะตก อยู่ภายใต้ กฎธรรมชาติหรือกฎของไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยงสเบสังขาราอนิจจติไม่เที่ยงสเบสังขาราทุกขติแล้วก็เป็นทุกข์ ที่ว่าไม่เที่ยงนั้น เราเอาตัวตนของเรานี่แหละเป็นเครื่อง ดู เป็นตัวอย่างเป็นที่ศึกษา
มันบ่มี
แต่ก่อนทุกคนก็เกิดมาเป็นเด็ก
บ่มากิน
โตมาเป็นวัยรุ่น
มัน
โตต่อมาเป็นผู้ใหญ่
กาแฟ นั่นมันบ่มีน้ำตาล
ต่อมาเป็นคนแก่
เนาะของแท้
แต่ปลายทางคือ
มันต้องมี Coffee
การที่จากโลกนี้ไป
มันต้องมี Coffee Mate มันก็
นี่มันเป็นอย่างนี้
หลวงพ่ออยู่บ่ผมสิเอามาอีก
ไม่มีใครที่จะไปเปลี่ยนแปลงมันได้พุทธเจ้าจึงใช้คำว่ามันเป็นไปโดยธรรมดาของมัน
เดี๋ยวผมไปเอาหลวงพ่อมาอีกเดี๋ยว
เพียงแต่ว่า คนเราอาจจะอยู่บนโลกใบนี้ มีความแตกต่างกันบางคนก็อยู่ไม่นานบางคนก็อยู่นาน เหมือนกันกับเรา ตีวีซ่าไปต่างประเทศไม่เหมือนกัน นี่ก็มีคนไปถามพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ว่าทำไมคนนี้ทำไมอายุไม่กี่วันก็ตายแล้วบางคนตอนนี้ อายุกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวทำไมถึงตายไป พระเจ้าก็ตอบไม่หมดนั่นแหละท่านก็ ยกอุทาหรณ์แต่เรื่อง ของกรรม ทำมาแตกต่างกัน ก็มีอะไรประกอบเหตุผลมากมายที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ เป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยอยู่ตลอดเวลา นี่คือ อนิจจังอนิจจาติคำว่าไม่เที่ยง ทีนี้ที่ว่าเป็นทุกข์ สัพเพสังขาราทุกขาติ ทุกคนอธิบายด้วยตัวเองได้คำว่าเป็นทุกข์ ทุกข์มันมีอยู่ เป็นทุกข์ธรรมชาติ ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากสาเหตุภายนอก ทุกข์ที่เป็นธรรมชาติก็คือร่างกายสังขารเนี่ย มันมีหิว มีกระหาย มีโรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียน ลักษณะอย่างนี้ว่ามันเป็นทุกข์ หิวมาไม่มีกินก็เป็นทุกข์ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็เป็นทุกข์ สิ่งที่มันเป็นวัตถุ มันเป็นทุกข์ได้ไหม อย่างเช่นบ้านเรือนต้นไม้ภูเขา อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ไม่มีชีวิต พระพุทธเจ้าก็บอกว่า สิ่งที่มันทนอยู่ไม่ได้ตลอดไปมันพังทลาย ลักษณะทนอยู่ไม่ได้ นั่นก็คือ ความเป็นทุกข์ของสิ่งที่ไม่มีชีวิต อย่างเช่นบ้านเรือนเราไม่นานอยู่ไม่นานมันก็พังทลายเราก็ต้องซ่อมแซมใหม่ ภูเขาต้นไม้ก็เช่นเดียวกัน
เลือกเอาเลย
มันอยู่ไม่ได้นาน มันพังทลายก็ชื่อว่าเป็นทุกข์ และก็ เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เป็นทุกข์เหมือนกัน แต่เราก็พอที่จะ สามารถบำบัดได้ ในช่วงระยะหนึ่ง ถ้าโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นถ้าได้หมอดีๆ ได้ยาดีๆ ก็ระงับได้ ส่วนระยะหนึ่ง
ขม
ก็เรียกว่าบำบัดทุกข์ได้ แม้แต่เรา นั่งอยู่อย่างนี้ก็ดี นอนอยู่ก็ดี ถ้าอยู่นานๆนั่งนานๆมันก็ปวดเอวบ้างปวดขาบ้าง นอนนานๆก็ไม่ได้ก็ปวดอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น แต่มันอยู่ได้เพราะอิริยาบถ การเปลี่ยนอิริยาบถ มันเป็นการดับทุกข์ได้ระยะหนึ่ง อันนั้นก็ชื่อว่าเป็นทุกข์เหมือนกัน แล้วก็สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา อะไรคือธรรม สภาวะธรรมที่มันเป็นอยู่ สังขารปรุงแต่งขึ้นแล้วมันก็เป็น สภาวะธรรม ไม่ว่าจะ เป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต มันเป็นธรรม เป็นสภาวะธรรม สภาวะธรรมนี้ มันจะไม่ใช่ตัวตนจริง อธิบายเรื่องว่าไม่ใช่ตัวตน
ตักไปห้อง
อย่างเรา ก็คิดอยู่นะตัวตนของเรานี้คือตนของเราเท่านั้นมันจะเป็นอื่นไม่ได้
ไปทางห้อง
วัตถุสิ่งของที่เราหามาได้ มันก็ต้องเป็นของเราเราเป็นธรรมชาติของเราคิดอย่างนั้น แต่พระพุทธเจ้า ให้เราได้พิจารณา ถ้าเราไปคิดอย่างนั้นมันก็จะเป็นทุกข์เพิ่มขึ้นมาอีก ให้คิดว่า สรรพสิ่งที่มันปรุงสังขารปรุงแต่งขึ้นบนโลกใบนี้มันเป็นสภาวะธรรมสภาวะธรรมมันต้องตกอยู่ภายใต้ กฎไตรลักษณ์กฎธรรมชาติคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นอนัตตานี้คือ แปลว่าไม่ใช่ตัวตน แปลว่าไม่ใช่ตัวตน ทำไมถึงไม่ใช่ตัวตน ของเรา พระพุทธเจ้าก็ให้คำนิยามว่า ถ้าเป็นตัวตนของเราเราต้องบังคับมันได้ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของเรา แต่นี่มันไม่ใช่ เราบังคับมันได้ เราสั่งมันไม่ได้ เราบอกว่า อย่ามีโรคนะ อย่าแก่นะ อย่าตายนะ ถ้าสั่งได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่าตัวตนของเรา ในเมื่อเราบังคับมันไม่ได้ สั่งมันไม่ได้พระพุทธเจ้าเลยให้ใช้คำนิยามว่า มันไม่ใช่ตัวตนของเรามันเป็นไปโดย ธรรมดาของมัน หรือเป็นไปโดยธรรมชาติของมัน อันนี้คือความหมาย ของคำว่าอนัตตา การพิจารณาอย่างนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจถึงความเป็นจริง ของสิ่งที่มันมีอยู่บนโลกใบนี้ก็จะทำให้เรา ไม่ยึดมั่นถือมั่น เราก็เพียงว่ามันเป็นไปตาม
บ่มีปลอม
สภาวะของมันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
อืม ลูกหลาน
พระพุทธเจ้าให้คิดว่า
ครับ
เราจะเอาประโยชน์จากร่างกายสังขารอย่างไร เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว
ลูกหลานงานทางพู้นก็เอิ้นมือ บ่เอิ้นรู้จักเก่ง
มนุษย์ที่เป็นสุคติภพ ถ้าใครไม่มีบุญไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ หรือผู้มีบุญ ไม่สมบูรณ์ก็เกิดมาแล้วก็พิกลพิการ ยังมีเศษกรรมอยู่ ผู้ที่ไม่มี ที่ ไม่ร่างกายไม่พิกลพิการถือว่าเรา มีบุญ เต็มที่มีบุญอย่างสมบูรณ์ ทีนี้เมื่อได้เกิด มาเป็นมนุษย์ร่างกายไม่พิกลพิการสมบูรณ์อย่างนี้ เป็นบุญส่งมาแล้ว เรา ให้ สร้างสมบารมีไว้ให้ได้ มากๆเพื่อจะให้มันสูงขึ้นไปโดยลำดับถ้าเป็นมนุษย์ก็สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองเราก็จะพบกับความสุข ไปตามลำดับ นี่คือสิ่งสำคัญ คือสาระของชีวิต และคำสอนทางพระพุทธศาสนาก็บอกให้เราได้ ทำสิ่งดีๆเอาไว้แล้ว ทานศีลภาวนาเป็นหลัก นี่คือ สาระ ของพุทธศาสนาที่สอนให้เราได้ เข้าวัดเข้าวาหรือให้มีทานมีศีลมีภาวนา ผู้ที่อยากจะ ได้อะไรในเมืองมนุษย์ได้หมดถ้าทำตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา อยากพบกับความสุข ภายนอกคือ การดำเนินชีวิตจะเดินรุ่งเรืองเราก็มีความสุข หรือเราจะ บำเพ็ญทางจิตใจ ให้จิตใจ ไม่ไปข้องเกี่ยวยึดมั่นถือมั่นอะไร การไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรมากเราก็จะมีความสุขมันเป็นอิสระทางจิตใจ ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมันไม่ เป็นอิสระ มันก็เป็นห่วง เมื่อเป็นห่วง มากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้น แต่ให้รู้ว่าสิ่งที่มันมีอยู่ของเรานั้น เราก็ใช้ประโยชน์มันไป สิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็ทำไป อันนั้นคือสาระสิ่งที่จะ ทำและก็ให้เกิดความสุข จิตใจถ้าปล่อยวางได้มากเท่าไหร่ก็จะมีความสุขมากเท่านั้น นี่คือ สิ่งสำคัญในชีวิตของเราเรื่องอื่นก็เป็นทั้งมีทั้งสาระทั้งไม่มีสาระก็ไม่เป็นไรขอให้มีสาระมาก เราก็จะได้ พบกับความสุขที่มันมีอยู่ในเมืองมนุษย์ แต่พระพุทธเจ้าก็ได้สอนเราไว้ว่าชีวิตของคนเรามันไม่ได้จบอยู่แค่ว่าตายแล้ว เพราะวิญญาณ ยังไม่ ตาย วิญญาณยังไม่จบ เพราะมันมีที่จะไปอยู่อีก ข้างหน้า ถ้าร่างกายสังขารแตกสลายไป วิญญาณไม่มีที่อยู่ก็ไปจุติภพอื่น แต่ร่างกายสังขาร เรายังมีอยู่ หใจหทัยเป็นเครื่องอาศัยของจิต หทัยคือหัวใจนั่นเนี่ย มันเป็นที่อาศัยของจิต แต่ร่างกายไม่มีมันแตกสลายแล้ว จิตมันไม่มีที่อาศัยมันก็ต้องไป ตามสภาวะธรรมของมันตามสภาพของมัน ไปที่ไหนถ้าจิตอบรมดีได้สั่งสม คุณงามความดีหรือบุญกุศลไว้มากก็จะไป สุคติอีกสุคติก็คือมีสวรรค์ พรหมโลก หรือนิพพานและนิพพาน นิพพานนี่ใช้ตามหลัก ปริยัติก็ว่าโลกุตระภพ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ยังบอกว่าถ้าตราบใดเรายัง ไปสู่โลกุตระภพไม่ได้หรือนิพพานไม่ได้ เรายังไม่ได้หยุดสร้างบารมีต้องสร้างต่อไปสั่งสมไปจนกว่าจะให้เข้าถึงโลกุตระภพ แต่ยังไงก็ตาม ถึงจะเกิดภพไหนก็ตามถ้าในสุคติภพจะเป็นมนุษย์เป็นสวรรค์เป็นพรหมโลก ก็ให้ความสุขของเราอย่าง เต็มที่เหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่จบ ถ้ายังไม่เข้าโลกุตระภพ มันก็จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เกิดเป็นมนุษย์ก็อายุอยู่ไม่นานถึง อย่างมากไม่เกิน100 ปี ไปเกิดในสวรรค์ อายุในเมืองสวรรค์ ก็หลายร้อยปีอยู่ แต่ว่าในความรู้สึกของพวกเทวดาเขาก็ไม่นานเหมือนกัน ไปสวรรค์นี่ก็ มีทานมีศีลก็ไปสวรรค์ บางพวกก็ไป เกิดในพรหมโลก พรหมโลก ผู้ที่จะไปเกิดพรหมโลกได้ต้องได้ฌานสมาบัติ ถ้าผู้ที่จะไปเกิดสู่นิพพาน ก็ต้องบำเพ็ญมรรคแปดให้บริบูรณ์ ก็จะเข้าสู่นิพพาน แต่ถ้าเข้าสู่นิพพานแล้วจะอยู่นิรันดรไม่ไปไหน อยู่นั่นไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่กลับมาเกิดเป็นเทวดาไม่กลับมาเกิดเป็นพรหม แล้วก็จะไม่มีการเกิดการตายเวียนว่ายตายเกิดอีก ก็จะเป็นสุขนิรันดรอยู่ในโลกุตตรภพหรือนิพพาน เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดเรายังเข้าไม่ถึง โลกุตตรภพหรือนิพพานเราก็จะ สร้างบารมี ต่อไป อันนี้เป็นหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา นี่คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ เมื่อหากพวกเรา มา ในงานครั้งนี้ ก็เอา มาในงานนี้ท่านใช้ดอกไม้จันทร์ ใช้ไม้จันทร์แต่ไม้จันทร์แท้มันไม่ค่อยมี ก็เอาไม้อื่นก็ได้แต่ให้เรียกว่าไม้จันทร์หรือดอกไม้จันทร์ ไม้จันทร์เป็นไม้ตระกูลสูง เป็นไม้หอม ถ้าเอาสิ่งดีๆมาให้กับพิธีฌาปนกิจศพ ก็เพื่อให้เป็น สิ่งที่ดีมีเป็นมงคลแล้วก็จะให้แต่สิ่งดีๆกับดวงวิญญาณของผู้จากไปนั่นเอง นี่คือ สิ่งที่เราทำพิธีกรรมแม้แต่พระราชทานเพลิงศพ ก็ให้เกียรติแก่ผู้วายชน เพราะว่าท่านได้ทำประโยชน์ให้แก่ พระพุทธศาสนา ทั้งชีวิตของท่าน ได้รู้ข้อมูลนิดหน่อยเกี่ยวกับประวัติของท่าน ถามหาแต่ <laughs> ไม่มีใครได้พิมพ์เอาไว้เลย ก็เลยถามว่าท่าน ได้38 พรรษา แล้วก็อายุ59 พรรษา59 ปี ก็ยังหนุ่มอยู่ แต่ทำไมถึงจากไป ก็ดังได้อธิบายมาแล้วแล้วแต่ใครจะตีวีซ่ามาขนาดไหนถ้าไปถามพระพุทธเจ้าก็บอกว่า เรา ได้สร้าง สั่งสมไว้แค่นี้ก็ดีแล้ว ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ การอยู่ในโลกนี้นานหรือไม่นานไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่า ผู้ที่ อยู่เป็นมีอายุ100 ปี อยู่ด้วยความประมาท ก็ไม่เท่าผู้ที่อยู่วันเดียว อยู่ด้วยความไม่ประมาท พระเจ้าได้ให้คำ นิยามเอาไว้แบบนี้ ผู้ที่อยู่ด้วยความประมาทก็จะสร้างแต่ความทุกข์ลำบากให้กับตัวเองเหมือนกันนะ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกันถ้าเรามองเห็นในความเป็นจริง ก็แค่พระพุทธเจ้าได้ พูดเอาไว้ก็น่าจะเป็นจริงจริง ได้อธิบายขยายความธรรมะ สิ่งละเล็กละน้อยมา ก็พอที่จะ เป็นอนุสติให้แก่พวก เราสาธุชนหรือญาติธรรมของท่านพระครูทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันทำฌาปนกิจศพในครั้งนี้ ท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมเทศนา อาตมาภาพ กับผม ขอ อ้างอิงเอาคุณ พระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุด ของพวกเราชาวพุทธ และ บุญกุศล ที่ท่านพระครูโฆสิตธรรมคุณ ได้บำเพ็ญเพียรมาตลอด ในช่วงอายุของท่านจนมรณภาพ ซึ่งเป็น อาเพศ บริสุทธิ์ และ บุญกุศลที่ญาติธรรมสาธุชนทั้งหลาย ที่มาในงานนี้ได้พร้อมกันบำเพ็ญ จงรวมกันเป็นมหันตานุภาพ ก่อให้เกิดปัจจัยนำดวงวิญญาณของท่านพระครูที่ไป เกิดในสุคติภพ เสวยวิมุตติสุข อยู่ในสัมปรายภพตลอดไป และขอให้บุญกุศลที่พวกเราได้บำเพ็ญแล้วใน ครั้งนี้ จงสะท้อนกลับมา ปกปักรักษา อภิบาลคุ้มครองป้องกัน และดลบันดาล ให้ ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเจริญรุ่งเรืองในชีวิต โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนดังรับประทานวิสัชนามาพอสมควรเจเวลายุติด้วยประการฉนี
จ้า
เดี๋ยวต่อไป ท่านพระครูอดุลธรรมโกศลพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ วัดป่านางรองท่านจะ ถวายเป็นไทยธรรมบูชาการเทศแต่ว่าเนื่องด้วยท่านติดศาสนกิจทำให้ตัวแทนศิษยานุศิษย์มาถวายแทนขอเจริญพรได้เลย
มีตัวแทน